สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน สุหม่องสุบ่อน สิห่อข้าวต้มแต่เช้าพี่น้อง ลูกยังบ่ทันได้ตื่น เลยสิห่อข้าวต้มนะ ห่อข้าวต้มไว้ถ่าก่อน พายุน้อยมักกินข้าวต้ม กล้วยกะมันอยากดำเลย ห่อข้าวต้มพี่น้อง อากาศก็ดีๆ พี่น้อง อากาศก็แบบพอดีหั้นนะพี่น้อง บ่เย็นปานใด จักหน่อยเพิ่นก็ตื่นแล้วนี่ คันตื่นแล้วก็มาสอหมู่แล้วนี่ ห่อไว้ เฮานะ เฮาบ่ได้เอาเข้าใส่น้ำนะพี่น้อง เอาเข้าใส่น้ำแล้วมันเปื้อน ห่อก็ดิ ไปไสนาย เออ ห่อไว้ลูกหลานอยากกิน บางคนก็ใส่ในหมากถอกหมากถั่วเนาะ เพิ่นสิมาต้มในหมากถั่วอีก มันก็บ่มีหั้นนะพี่น้อง ในหมากถั่วก็ดิ ในหมากถั่วไฮ่ถั่วหยังหั้นแหละ ฟ้าวเฮ็ด เพราะว่าจักหน่อยตื่นแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังแหละ เซาะ เพิ่นตื่นแล้วเพิ่นก็เซาะได้เพิ่นก็ดี ใบตองก็นึ่งไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี่ ยายไปเอามาแล้วมานึ่งไว้ ห่อไว้ให้ลูกให้หลานกิน บ้านเฮาก็เริ่มสิมีงานแล้ว งานบุญกุมข้าว บางคนก็ใส่กะทิ ใส่มะพร้าว ใส่สารพัด เฮาน่ะแบบง่ายๆ ใส่แต่ข้าวกับกล้วยพอ ลูกหลานก็บ่ได้มักกินอัน กินกล้วยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสิแดดแฮง คือสิแดดแฮงอยู่พี่น้องมื้อนี้ มันบ่ได้ลมเท่าใด แล้วก็ได้สองโคมพี่น้อง รอลุ้นตอนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย รอลุ้นตอนแล้ว เอายายก็บ่อยู่ ยายน่ะไปอันเฮ็ดฮั้ว รอลุ้นตอนแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วเฮาก็สิเหลือโคมหนึ่ง เฮาก็สิไปต้ม เฮาบ่ได้แช่ได้ ปกติเฮาแช่ แช่มันบ่นั่น เฮาก็ต้มเอา แล้วแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง เก็บแล้ว เสร็จเรียบร้อย มีแต่ต้ม รอต้มพี่น้องเอ้ย ห่อแต่เช้าต้องฟ้าวเฮ็ด คันมีลูกน้อยเฮ็ดหยังก็ต้องฟ้าวเฮ็ด จังได๋สิบ่ทันการ สิมาส่อ มาส่อเฮานี่แหละ ให้อ้ายเฝ้าถ่า อันใบตองที่เหลือ แต่ตอนนี้เฮาก็สิใส่งัว และละจ้า ข้าวต้มได้จักโคม สาม หก เก้า 12 โคมพี่น้อง 12 โคม แล้วแล้ว เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทูบช่องน้องพายุเฮาแน่เด้อพี่น้อง ฝากส่งฝากเชียร์ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากเบิ่งฝากชมแน่เด้อ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องยูทูบเฮาก็ดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี ไว้ต้มก่อน เผื่อลูกลุกมาผัดอยาก กินนี่ก็แล้ว ไปแล้วพี่น้อง